สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายไก่อีกแล้ว วันนี้มาตำตีนไก่เนาะค่ะเนาะ ตีนไก่กระต้มไปแล้วค่ะ ตำเผ็ดเผ็ด ตำพริกแห้งก่อนค่ะ พริกสดลงไปเนาะค่ะเนาะ ตำเผ็ดเผ็ดเลย ใส่น้ำปูน้ำค่ะ ใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาวนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำปูน้ำค่ะ น้ำปูนิดนึง น้ำปูนิดนึง ใส่น้ำปลาร้าจ้า นัวๆนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสผงนัวจ้า น้ำเชื่อมค่ะ สูตรยายไก่เอง ใส่ตีนไก่ลงไปค่ะ ตีนไก่ลงไป ต้มเปื่อยแล้วจ้ะ ตำตีนไก่เสร็จแล้วค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ